สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็มาทานข้าวกับทิพย์อีกแล้วนะคะ ก็กินข้าวเหมือนเดิมนะคะ ที่เพิ่มเติมคือ แกงนะคะ นี่ค่ะ กินต้มจับฉ่ายนะคะเพื่อนๆวันนี้ ก็ต้มจับฉ่ายซื้ออีกแล้วนะคะไม่ได้ทำเองนะคะ ก็หมูอยู่ไหนก็ไม่รู้นะคะหมูตายหมดแล้ว <laughs> หมูไก่เนี่ยค่ะ ก็มาทานด้วยกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะอร่อยไหม40 บาทนะคะเพื่อนๆน่าจะ ไม่ได้ คงพอกินได้แหละ ก็ชิมแล้วก็หวานเจ้าแล้ว จะต้องหาอะไรมาใส่ รีบเอาข้าวเหนียว แต่บังเอิญ ใส่ ผิดถุงมั้งผิดกระเป๋า มาถึงร้านแล้วไม่รู้อยู่ไหน อาจจะดังมีเสียงรถเสียงอะไรนะเพราะว่ารถวิ่ง พอจะถ่ายคลิปทีไรมันวิ่ง เสียงนกไม่เท่าไหร่ ถามว่า40 บาทแพงไหมเนี่ยมันก็ไม่แพงนะเพราะว่าเยอะนะ ไหนวะเขาถ่ายคลิปในรถวิ่งนะ อยู่ตั้งนานรถไม่วิ่ง หมู2 ชิ้นนะคะเพื่อน40 บาทในหมูสองกระดูกหมู2 ชิ้น แต่ไม่ได้อยู่แถวสะพานใหม่เนาะสะพานใหม่ผักถูกมากๆของอะไรก็คือเราซื้อมาทำกับข้าวมันจะถูกกว่า แต่ส่วนนี้ไม่ได้ แล้วก็พอดีช่วงนี้ไม่มีตู้เย็นก็ ยังไม่ทำอะไร ก็ดูคลิปกินไปก่อนนะคะ <laughs> ไหนจะทำงานเนาะ กินเพื่ออยู่ค่ะ พี่ทิพย์เคยทำนะหม้อหนึ่งนะพี่ทิพย์กิน2 วันหมด <laughs> ทำเองนะใส่หมู3 ชั้นใส่ ข้อเอ็นไก่ ภาพไม่ชัดยังไงก็ขออภัยนะคะ เพราะว่าสถานที่ไม่เอื้ออำนวย เสียงจื้อๆคือเสียงปั๊มน้ำนะคะเพื่อนๆ เสียงปั๊มน้ำ ดังตลอดเวลาเลยไม่รู้อะไร น้ำมันคงจะหยดที่ไหนสักที่หนึ่งนะ ปั๊มน้ำเลยทำงานไม่หยุด ว่าแกงต้มจับฉ่ายนะต้องต้มค้างคืนอ่ะมันถึงจะอร่อย เคี่ยว โอเคนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่ทิพย์ด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป ฝากให้เป็นกำลังใจคนแก่หน่อยนะคะ ให้ได้สู้ชีวิตต่อไปว่า ตอนปลายชีวิต ไม่มีอะไรเหลือ แต่ก็ยังมีหวัง หวังนี้ก็คือทำคลิปนี่แหละให้มันมีพอมีรายได้เลี้ยงตัวเองยามชรา ก็ขอบคุณมากที่มาเข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่ทิพย์จะกินต่อนะคะ ไม่อยากทำคลิปยาวๆเนาะ แค่นี้พอ ขอบคุณมากค่ะ